ประกาศแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ไปเล่นลีกไหน เปิดสาเหตุที่เลือกไปเป็นคนไทยคนแรก แถมยังได้เล่นตำแหน่งนี้ท้าทายมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ หลายๆคนตั้งข้อสงสัยกันว่าเมื่อไหร่บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเราจะได้ออกไปเล่นลีกนอก ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ได้มีข่าวลือหนาหูเลยนะคะว่าทางด้านบีมพิมพิชยาเนี่ยค่ะ ได้ไปเล่นลีกเยอรมัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าไปอยู่ในทีมไหน ซึ่งต่อมานะคะ ก็ได้มีภาพที่ทางบีมพิมพิชยาค่ะ ไปเล่นให้กับมรัตนบัณฑิต ซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนนะคะ สงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยบีมเนี่ยไม่ได้เดินทางไปเล่นลีกนอกแล้วใช่ไหม และล่าสุดนะคะ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับบีมพิมพิชยานั้น ได้ไปเล่นลีกเยอรมันนะคะ กับทีม เอส เอส ซี ปรามเบิร์กชเวลิน ซึ่ง เอส เอส ซี ปรามเบิร์กชเวลิน มีความยินดีที่จะประกาศการเซ็นสัญญากับพิมพิชยาก๊กรัมย์ นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เธอจะเป็นผู้เล่นคนแรกจากประเทศไทยในประวัติศาสตร์ของสโมสร และจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม ในตำแหน่งหัวเสา ซึ่งไม่ได้เล่นตำแหน่งบีหลังนะคะ ที่เธอถนัดค่ะ เนื่องจากผู้เล่นคนก่อนนะคะ ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า ซึ่งจะต้องทำให้เธอนั้นพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายเดือน สโมสรจึงต้องเผชิญกับความท้าทายในการค้นหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์ และสามารถทำผลงานได้ดีในเวลาอันสั้น เพื่อให้ทีมอยู่ในระดับสูง พิมพิชยาก๊กรัมย์เป็นตัวเสริมที่เหมาะสมที่สุด เนื่องจากเธอไม่ได้มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติเท่านั้น แต่ยังมีทักษะการลุกที่โดดเด่นอีกด้วย เรามีความภูมิใจที่ได้ต้อนรับพิมพิชยาก๊กรัมย์สู่ชเวลิน และตั้งตารอที่จะร่วมงานกับเธอ ด้วยประสบการณ์และความเข้าใจในเกมของเธอ เธอจะมีบทบาทสำคัญในทีมของเรา โดยโค้ชนะคะได้กล่าวอีกว่า รู้จักนักวอลเลย์บอลไทยคนนี้ในฐานะคู่แข่งของทีมชาติเยอรมันและเนเธอร์แลนด์ในการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการ ความจริงที่ว่าเธอเป็นผู้เล่นไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ทำให้การเซ็นสัญญาครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้นสำหรับเรา มาฟังทางด้านบีมพิมพิชยากล่าวกันบ้างค่ะ ฉันตั้งตารอความท้าทายใหม่นี้จริงๆ และแน่นอนว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก จนถึงตอนนี้ทุกคนดีกับฉันมาก และฉันตั้งตารอที่จะได้พบกับแฟนๆ นั่นคือเหตุผลที่ฉันตื่นเต้นมากกับบรรยากาศที่นี่ในชเวลิน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีเลยค่ะ ที่ตอนนี้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาอยากจะรู้คำตอบ และตอนนี้ก็ได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบีมพิมพิชยานั้น ที่ได้ไปเล่นกับลีกเยอรมัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลก็กังวลว่าสาวบีมของเรานะคะ จะได้อยู่ที่ไทยหรือว่าจะได้ไปลีกนอก แต่ว่าก็เป็นการการันตีแล้วก็ confirm เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราค่ะ ไปดูความคิดเห็นที่แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวบีมกันบ้างดีกว่าค่ะ ยินดีกับน้องด้วยค่ะ ยินดีและดีใจด้วยครับ ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ ยินดีด้วยนะคะ นึกว่าจะเล่นไทยลีก ขอให้น้องบีมเดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ น้องบีมขอให้ปังกว่าเดิม ควีนบีม โชคดีนะ เป็นกำลังใจให้ สุดยอดจริงๆ น้องบีม ยินดีกับน้องบีมด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาถึงขอให้น้องปังๆ ประสบความสำเร็จจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พิเศษจริงๆ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลเองเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวบีมของเราค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการไปเล่นลีกให้เยอรมันในครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการเปิดตัวแล้วก็ยังบอกอีกว่าสาวบีมเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกของสโมสรเลยทีเดียวนะคะ ที่ได้เดินทางไปร่วมการแข่งขัน ซึ่งก็ไม่ได้เล่นในตำแหน่งบีหลังที่เธอถนัดค่ะ ไปเล่นในตำแหน่งหัวเสานะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจเชียร์นะคะ บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเรา และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ